สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีภารกิจหนึ่งนะคะ ที่ได้รับการเรียกร้องนะคะ มาจากเพื่อนๆหลายๆคนใน Instagram นะคะ ก็คือภารกิจ unbox กล่องไปรษณีย์นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากเรียกว่ากล่องไปรษณีย์เลยเพราะมันใหญ่มากนะคะ แล้วก็มันไม่ได้อยู่ในกล่องแล้วด้วย เดี๋ยวเราเล่า background กันก่อนดีกว่าว่าไปรษณีย์นี้มันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ ก็คือเราเนี่ยชอบแบบ online shopping ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ แล้วก็เลยให้ของไปส่งที่บ้านที่เมืองไทย แล้วทีนี้ของก็คือ คุณแม่เนี่ยก็เลยแพ็คของนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ออสเตรเลียให้นะคะ ก็ ของมันเยอะมาก ทุกคนอาจจะเห็นแล้วในปกคลิปนะคะว่า เยอะ อันนี้นะคะคือของส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ มีถุงนี้อีกนะคะ ก็คือทีแรกเนี่ย มันเป็นกล่องมานะคะ แต่ว่าตอนที่เราแบกกลับมาเนี่ยมันค่อนข้างจะแบกยาก เราก็เลยแบ่งใส่ถุงพลาสติกออกมานะคะ ก็เลยแบ่งมาเป็น2ถุงแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดถุงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ จะบอกว่าชิ้นเนี่ย รอมานานมากนะคะ ชิ้นนี้คือเห็นแล้วรู้แล้วว่าคืออะไร เพราะว่า เล่าให้ฟังก่อนว่าชิ้นเนี้ยตอนที่อยู่ไทยพยายามที่จะซื้อเอง พยายามที่จะจองเองมาตลอดนะคะ แต่ว่าไม่เคยจองได้เลยนะคะ ก็เลยด้วยความอุปการะจากรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะคะ พี่เขาก็เลยจองให้ เราก็ได้มานะคะ ก็คือกว่าจะมาถึงมือผ่านไปแล้วเกือบปีนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะอันเนี้ย อันนี้น่าจะเปิดอันหลังๆหนู <laughs> เพราะว่าอยากได้อันนี้มาก ทุกคน ขอภูมิใจนำเสนอนะคะ แทนแทน ชิ้นแรกมาก็ น้อง Treasure Box นะคะ อันนี้นะคะเป็น Treasure Box รุ่น Layer นะคะ ทุกคนมันสวยมากเลยอะ สวยมาก นี่นะคะเขาจะมีสายมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ก็ไว้ค่อยรีวิวอันนี้แยกกันแล้วกันนะคะ อันนี้ค่ะเป็นของโอป้าค่ะ เป็นผ้าแบบผ้าเชียร์อันเก่านะคะ ซึ่งเราแบบอยากได้ไว้เผื่อ ไม่รู้เผื่ออะไรแต่ว่าอยากได้เก็บไว้กับตัวนะคะ เพราะว่าผ้าผืนนี้เราชอบมาก นี่เป็นที่ใส่เหรียญทีแบร์นะคะ เป็นของคอนเสิร์ต ครบรอบ 15 ปีของโทชิงกินะคะ น้องน่ารักมากเลย อันนี้ก็คือ <laughs> ไม่ต้องแกะก็รู้แล้ว อันนี้เป็นหนังสือนะคะ คือตอนนั้นเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะสอบ N2 ใช่ไหมคะ ก็เลยฝากคุณแม่ซื้อหนังสือมานะคะ เป็นหนังสือสอบ ไวยากรณ์ N2 นะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้สอนเขียนอีเมลภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็ เป็นหนังสือสอนเขียนอีเมลธรรมดา แต่ว่านี่ <laughs> คุณแม่ซื้อโบมาให้ด้วยนะคะ ก็เป็นโบน่ารัก อันนี้น่าจะซื้อมาจากญี่ปุ่นมั้ง เพราะว่าแนวนี้ปกติที่ไทยไม่ค่อยทำนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้พอเห็นคร่าวๆว่าที่เหลือถุงนี้จะเป็นไฮไลท์นะคะ ยังไงขอมาเปิดถุงเล็กกันก่อนละกันนะคะ อย่างแรกเลยก็มีคอนแทคเลนส์นะคะ ต่อจากคอนแทคก็คือ ยาหยอดตานะคะ ปกติเนี่ยเราแบบแพ้ยาหยอดตาหลายแบบเหมือนกัน ก็เลย ยาหยอดตาเนี้ยพอดีมันใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่แพ้แล้วก็ใช้แล้วแบบมันถูกกับเราอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ได้ทั้งคอนแทคแล้วก็ได้แบบไม่ใส่คอนแทคก็ได้ แล้วก็เลยชอบอันนี้มากค่ะ ก็เลยให้คุณแม่ซื้อมาเพิ่มนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นยาแก้แพ้นะคะ ซึ่ง คือเราก็แพ้ยาแก้แพ้เหมือนกัน ใช้ยาแก้แพ้ได้แค่อันนี้อันเดียวนะคะ ก็เลย ต้องเอายาแก้แพ้มาจากที่เมืองไทยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ใส่บัตรนะคะ ใช่ไหมเอ่ย อันนี้เป็นที่ใส่บัตรนะคะ อันนี้ฝากรุ่นพี่ซื้อมานะคะ อุ้ยแล้วคุณแม่คือ นี่พี่สาวกับคุณแม่นะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มาให้ด้วย บัตร BTS ที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าเป็นลายเมโลดี้แล้วมันจะมีแบบเข็มกลัดแถมมาแบบนี้ นี่ <laughs> ก็เลยอันนี้เหมือนเอามาตกแต่งเฉยๆนะคะ ไม่ได้ เพราะว่ามันใช้ที่นี่ไม่ได้ใช่ไหม คือเราชอบอยากเก็บสะสมเอาไว้เฉยๆนะคะ นี่ข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเก็บบัตรได้3ใบต่อหน้านะคะ ก็น่าจะเก็บได้60ใบเขาเขียนว่ามี60 pocket นะคะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็น <laughs> รวมเครื่องสำอางนะคะ ที่สั่งมามากมายก่ายกอง โอเค ก็คือ นี่นะคะ คือทั้งหมดที่มานะคะ มีไม่ใช่4ชิ้นแต่คือแยกเป็น4ห่อเล็กนะคะ เรามาดูกันว่ามีอันไหนบ้างเนาะ แน่นอนว่าเป็นแบรนด์โปรดของเรานะคะ ก็คือ ทุกคนรู้ไหม คนที่ดูช่องนี้มันต้องรู้แหละว่าแบรนด์โปรดของเรานะคะ ก็คือ Jill Stuart นั่นเอง นี่ ก็ พี่สาวว่าคุณแม่นะคะ ส่งสิ่งนี้มาให้จากจิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น blush compact นะคะ อันนี้คือ blush รุ่นใหม่ เดี๋ยวแกะเลยแล้วกัน นี่ สวยงามมากๆนะคะ นี่ เปิดเข้ามา ทุกคนดูสีเขาดิ นี่ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นสีเบอร์ 04 นะคะ น่ารักมาก คือเรานึกว่ามันจะอันเล็กๆอะจริงๆแล้วมันแบบใหญ่พอสมควรนะ มันก็แบบแข็งแรงมากเลย โอ้ย แล้วเขามีแบบอันนี้มาให้ด้วยอะเพิ่งเห็น เป็นแบบคริสตัล นี่เป็นคริสตัลอันเล็กๆนะคะ ให้เรามาห้อยกับตัว blush so cute อันนี้เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังละกัน แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์นะคะ แทมแทมแทม grand เวอร์ ไฮไลท์สีชมพูนะคะ เขาก็จะแบบชมอมชมพูชมพูม่วงม่วงนิดนึงนะคะ น่ารักมาก packaging เขาแบบสวยหรูตามสไตล์จิวเลยนะคะ น่ารักมาก เฮ้ยลืมบอกทุกคนวันนี้เพชรนี้ตรงหัวเลยนะ นี่ แค่นี้แหละ <laughs> อันนี้อ่ะแกะอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้มาจาก 4U2 นะคะจำได้แล้วว่าเราอันนี้เราสั่งมาตอนที่มีแบบเขามีลิปสติกของพวก บล็อกเกอร์ใช่ไหมคะ นี่แกะก่อน อันนี้คือมันถูกมากแต่ไม่ได้เท่าไหร่แต่มันน่าจะแบบ79 บาทอะไรอย่างเงี้ยต่อแท่งก็เลยซื้อมาเยอะมาก ไม่อยากพูดว่าซื้อเยอะเลยอะคือมันมีคนที่ซื้อเยอะกว่า แต่ว่าก็รู้สึกว่าอันนี้ก็พอตัวนะ ซื้อมา3สีนะคะ คือสีนี้เป็นสีแนวที่เราแบบรู้สึกว่าเราใช้เนอะ คือเราอะถ้าสีชอบสุดนะ จากที่ดูในรูปก็ชอบสีนี้สุดนะคะ ของคุณนีนานะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยแกะทีหลังละกัน รู้สึกว่าคนรีวิวเยอะแล้วนะคะ อันนี้เราค่อยแกะทีหลัง คืออันเนี้ยคือจริงเราเคยซื้อสีอื่นมาแล้วคือมันใช้ดีมากก็เลยแบบ อยากลองซื้อสีอื่นมาด้วยนะคะ มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ ลิปแบบจุ่มแมทนี้นะคะ V56 กับ V54 นะคะ คือจริงๆแล้วอะสีเนี้ยเราดูว่ามันจะอ่อนกว่านี้ อันนี้มันแดงมากเลยอะ <laughs> เราอยากได้สีประมาณนี้นะคะ แบบอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเข้มมากเลยอะ มีความรู้สึกว่าอันนี้จะไม่ได้ใช้นะ <laughs> อันนี้นะคะ เราคิดว่าเรารู้แล้วว่าอันนี้คืออะไร อันนี้นะคะ เป็น <laughs> ลิปแท่งสุดท้ายในเมืองไทยนะคะ ที่มี แล้วเราก็ไปช่วงชิงมาได้ด้วยความช่วยเหลือของเพื่อน หลากหลายคนนะคะ <laughs> ที่ไปช่วงชิงมาให้ได้ ทาดา อันนี้นะคะ เป็นลิปตัวใหม่ของลังโคมนะคะ Oh my god เราอยากได้อันนี้มาก ทุกคนดูดิ Oh my god ขนลุกแล้วขนลุก สวยมาก ทุกคนเนี่ยคือลิปตัวใหม่ของลังโคมที่แบบรีวิวมันแบบเยอะมาก มันแบบมันสวยมากเลย เราชอบมาก เราแบบคือ มันหาไม่ได้เลย เราแบบไปถามแบบหมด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  จนแบบ เขาเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเหลือแท่งสุดท้ายเอาเปล่าอะไรเงี้ย นี่ เป็นของเราแล้วนะคะ อันนี้คือเราอยากลองสุดเลยเดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะ จะทาสีนี้เลย โอเคทุกคนมาถึงไฮไลท์ของเราแล้วเนอะก็ อันเนี้ยเป็นเสื้อผ้าเราบอกว่าเราอะสั่งเสื้อผ้ามาจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แล้วก็จะให้มาส่งที่ออส แต่พอโควิดอะเขาก็บอกว่าแบบเหมือนที่ออสเขาไม่รับของมาจากญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างนะคะ ก็เลยแบบบอกให้เขาไปส่งที่เมืองไทยแทน พอส่งเข้าเมืองไทยปุ๊บ ก็คือต้องเสียภาษีที่เมืองไทย แล้วก็ให้แม่ส่งมานี่อีกนะคะ ซึ่งแบบเสียภาษีซ้ำซ้อนค่าส่งซ้ำซ้อนว่า เสื้อผ้าทุกตัวนะคะ มาจากแบรนด์โปรดของเราเอง ซึ่งก็คือแบรนด์วานิลานั่นเองนะคะ บางคนที่แบบดูคลิปอื่นอาจจะรู้ว่าเราแบบชอบแบรนด์นี้มากเลยนะคะ แต่เราจะมาทำคลิปแบบรวมเสื้อผ้าจากวานิลาดีไหม ถ้าดีก็มาบอกกันนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็น ทาดาตัวนี้ค่ะเป็นชุดว่ายน้ำคือตอนนี้ที่ออสเนี่ยมันเริ่มแบบเป็นหน้าแบบฤดูใบไม้ผลิแล้วเนอะเดี๋ยวมันจะเป็นหน้าร้อนช่วงนี้คนก็จะไป beach ใช่ไหมนี่ เขาจะมี2ชิ้นอะ3ชิ้นอะนี่เป็นกางเกงนะคะแล้วก็มีตัวข้างในนะคะน่ารักมากเลยคือในรูปอะมันดูสีไม่สวยแหละแต่ว่าคือไม่อยากพูดไม่สวยคือสีมันแบบ ดูแบบจัดๆเรากลัวมันจะไม่สวยคือของจริงสีมันแบบละมุนมากเลยแบบ น่ารักโคตร เดี๋ยวไว้จะไปบีชนะคะเราจะใส่อันนี้ไป แล้วก็อย่างที่เราบอกใช่ไหมว่าช่วงนี้มันเป็นสปริงแล้วใช่ไหมคะก็เราก็เลยแบบอากาศมันคือมันไม่ได้หนาวมากเหมือนตอนที่มันเป็น winter แต่มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากได้แบบเสื้อแขนยาวบางๆทีนี้ก็เลยสั่งเสื้อแขนยาวมานะคะอันแรกก็เป็นตัวนี้ อันนี้เป็นคาร์ดิแกนนะคะสี เขาบอกว่าเป็นสีแบบ เบจแบบฟ้ามันคือสีฟ้านะมันคือสีฟ้าทำไม tag มันเขียนว่าสีเบจ คือเดี๋ยวเล่าก่อนว่าเราอะทำคาร์ดิแกนของยี่ห้อเนี้ยหายบนเครื่องบินนะทุกคน แล้วเราแบบเสียใจมาก มากแล้วเป็นคาร์ดิแกนที่แบบใส่สบายมากค่ะก็เลยแบบ ซื้อตัวใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอะค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรได้คาร์ดิแกนใหม่ตัวนี้น่ารัก ต่อไปตัวนี้ก็เป็นเสื้อนะคะเป็นเสื้อแบบสวมหัว เป็นเสื้อแขนยาวสีชมพูนะคะในรูปแบบน่ารักมาก สีชมพูน่ารักมากเลยอะทุกคนดูดิโอ้ยมันแบบ so cute อะน่ารักมาก แล้วคือมันแบบผ้ามันดีมากทุกคนแบรนด์เนี่ยคือผ้าแบบดีมากๆไม่รู้จะแบบให้ทุกคนสัมผัสยังไงคือแบบผ้าเขานิ่มมากเลยนะคะแล้วก็เราซื้อตัวไหนมาคือทุกตัวแบบคุณภาพมากๆมากๆราคาก็แบบ ไม่ได้ถูกมากนะคะแต่แล้วก็ไม่ได้แพงมากด้วยแบบตกตัวหนึ่งแบบอันนี้น่าจะแบบ 4,500 เยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวละพันนิดๆเลยนะคะแต่ว่าเวลาที่เขาเซลล์คือเซลล์ถูกมากเหลือตัวละแบบ 2,000 เยน 1,500 เยนอะไรเงี้ยแบบตัวละไม่ถึงพันก็คือดีมากๆนะคะเสื้อแขนยาวตัวที่3นะคะ ก็ตัวนี้ซื้อน้องสีครีมมานะคะ ข้างนอกก็ครีมครีมนะคะนี่ เหลืองนิดๆแต่ว่าไม่ได้เหลืองมากค่ะ ตัวนี้นะคะเหมือนจะธรรมดาใช่ไหมคะทุกคน detail ตรงนี้ทาดา นี่แขนน้องเป็นแบบ ระบายระบายนะคะแล้วก็มีโบน่ารักน่ารักนี่ detail ของน้องนะคะก็จะ อยู่ที่ตรงแขนนั่นเอง เป็นแขนน่ารักแบบนี้เลย so cute แล้วก็ตรงคอเขาบอกว่าคอเขาทำเป็นรูปหัวใจนะคะ ไม่รู้หัวใจไหมแล้วก็ <laughs> เฮ้ยทุกคนเราเพิ่งรู้ว่า ถุงเล็กยังไม่หมด หัวแปรงสีฟันธรรมดาไม่มีอะไรนะคะ ยาแก้ไอนะคะ สเปรย์คอแก้ไอนะคะวันนี้อันนี้เป็นแก้ว Stella Lou นะคะ แก้วนี้เราได้มาจากตอนไป โตเกียวดิสนีย์ซีนะคะ ซึ่งเป็นแก้วที่เราแบบชอบมาก แล้วเราแบบอยากใช้มากค่ะ ก็เลยแบบบอกว่าแม่ว่าขอร้องว่า ส่งอันนี้มาเถอะ อยากใช้จริงๆ ทุกคนคือทีแรกอะเราอะ กำลังคิดถึงของสิ่งหนึ่งว่าฝากแม่ส่งนาฬิกามา เพราะว่าแบบ อยากได้นาฬิกาที่มันทนๆใช่ไหมเพราะบางทีเราไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบเผื่อมันเปียกเผื่อมันอะไรใช่ไหมคะก็เลยอยากได้นาฬิกาที่เรามีอยู่แล้วที่เป็นนาฬิกากันน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้แม่ส่งมาแล้วเมื่อกี้คือเรานั่งหาของก็เฮ้ยทำไมตุ้งตุ้งต่อมต่อมมันไม่มีนาฬิกาวะ เราก็เลยพบว่า มันมี ทุกคน สิ่งที่แม่ทำก็คือเอานาฬิกาใส่ไว้ในแก้ว โอเคแกะออกมาได้นะคะนี่ก็คือแก้ว ที่เราชอบมาก เป็นแก้วใบโปรดของเราเลยนะคะเพราะเราชอบ Stella Lou มากๆเลยชอบแบบดัฟฟี่ทางแกงนะคะแต่ว่าชอบ Stella Lou เป็นพิเศษเพราะว่าแบบ น้องเป็นนักบัลเล่ต์น้องน่ารักมากค่ะก็เป็นกระต่ายด้วย ข้างในแก้วนะคะก็จะมี นาฬิกาอยู่นะคะ นี่ก็จะมีนาฬิกาอันนี้นะคะที่แม่ว่าเปลี่ยนฐานมาให้แล้วนี่อันนี้มีนาฬิกา แล้วก็ นาฬิกาอีกเรือนหนึ่งนะคะมีนาฬิกามาให้2เรือน ห่อทิชชู่มาด้วยนะ ก็ทำไมนาฬิกามันเปิดไม่ติด คือนาฬิกาเนี้ยมันจะต้องมีแบบบอกเวลาเป็นตัวเลขตรงนี้ด้วยอะแต่ว่ามันไม่ติด นาฬิกาเสียเนี่ย โอเคแล้วก็ลองมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะไม่น่าจะสุดท้ายป่ะแต่ว่าน่าจะสุดท้ายแล้ว อันนี้เขามาเป็นแพ็คคู่นะคะ นี่อันนี้นะคะเป็นเซ็ตเขาเรียกไงอะชุดเหรอคะมันไม่ใช่เดรสมันเป็นเซ็ตเสื้อกับกระโปรงนะคะของวานิลาเหมือนกัน ทุกคนขอเล่าตัวเนี้ยคือเราอะไปแบบสั่งมาได้จากในเว็บประมูลของญี่ปุ่นเนอะใครเคยประมูลของญี่ปุ่นก็จะรู้จักเว็บ Yahoo Auction ใช่ไหมอันเนี้ยก็คือได้มาจาก Yahoo Auction แล้วคือได้มาถูกมาก ราคาเต็มมันเนี้ยคือน่าจะแบบ หมื่นเท่าไหร่อะ หมื่นกี่พันเยนไม่รู้แต่คือแบบแพงมากแบบ 3,000-4,000 บาทอะไรเงี้ยแต่คืออันเนี้ยออกมาได้ราคา 4,000 เยนอะ 1,300 บาทอะไรเงี้ยถูกมาก แล้วคือไม่เป็นมือหนึ่งด้วยทุกคนดูดิแท็กยังอยู่เลยอะ นี่แท็กของวานิลายังอยู่เลยนะคะ นี่ เสื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เราผูกอันนี้ ตรงเอวแบบนี้นี่ ใช่ไหม นี่แล้วก็มีเป็นกระโปรงพลีทแบบนี้นะคะ ก็ใส่คู่กัน เป็นนี่ มองเห็นไหม ดามประมาณนี้นะคะ แต่คือ ไม่ใช่เสียใจแต่คือ <laughs> ผ้ามันหนามากเลยรู้สึกว่าอันนี้ถ้าใส่หน้าหนาวโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบไม้ผลิรู้สึกว่าอันนี้อาจจะ เหงื่อแตกข้างในได้นะ <laughs> เดี๋ยวยังไงเราไปลองดูกัน โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับการเปิด กล่องของที่คุณแม่ให้มานะคะซึ่งมันแบบตอนนี้คือทุกอย่างถ้าทุกคนมาดูคือมันกองอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปรวมของทุกชิ้นทีเดียวแล้วกันนะคะแล้วก็ คุณส่งให้คุณแม่ดูว่าของทุกอย่างมาถึงครบเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะมีคลิปใหม่ออกมาอีกไม่นานนะคะก็เป็นเรื่องไร้สาระในชีวิตเราเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ายังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ยังไงถ้าใครชอบก็อย่าลืมมากด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยบ๊ายบาย